สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซี๊ดอีกแล้ววันนี้มากับเมนูผัดซีอิ๊วสูตรแซ่บซี๊ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็เทน้ำมันลงกระทะเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่พริกกับกระเทียมตำเนี่ยลงไปทำการผัดคลุกเคล้านะครับ นี่โอ้โหจะบอกว่าขั้นตอนนี้ฉุนมากๆเลยครับจากนั้นนะครับใส่หมูบดลงไป อันนี้หมูบดหมีซีซื้อมานะครับอยู่ที่40 บาทนะก็จะได้ขนาดประมาณนี้ไม่ใช่ขนาดปริมาณประมาณนี้เลยนะครับเราก็ทำการผัดไปเรื่อยๆจนสุกนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้นะเพื่อนๆได้ไอเดียมาจากตอนที่ผมเนี่ยไปสั่งผัดซีอิ๊วที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วอยากกินเผ็ดๆก็เลยให้ป้าเนี่ยเขาใส่ พริกตำลงไปด้วยนะครับและแล้วมันก็อร่อยอย่างที่คิดไว้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตอกไข่ใส่ลงไปนะครับ นี่เลยเราก็กระจายไข่ให้ทั่วๆกระทะแบบนี้นะ นี่ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่นึงนะครับเพื่อรอให้ไข่สุกนะตอนนี้ไข่ก็ใช้ได้แล้วนะครับเราก็เอาตะหลิวเนี่ยสับๆไข่กับหมูนะครับคนๆคลุกเคล้าให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับนี่ไข่ก็จะแตกตัวเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปใส่คะน้าลงไปนะครับอันนี้คะน้าเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นนะครับเรียบร้อย คะน้านี่ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อความสะอาดนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับตามด้วยน้ำตาลทราย และผงปรุงรส ยังไม่หมดนะครับยังมีซอสหอยนางรมอีกเล็กน้อย ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ นี่ตอนนี้คะน้าของเราก็นิ่มตัวลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เส้นกันอันนี้เป็นเส้นใหญ่ที่แกะนะครับแล้วก็เอามาคลุกกับซีอิ๊วหวานเรียบร้อยแล้วนะครับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามที่มีนะครับ นี่เลยทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โหสีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆรับรองว่าอร่อยแซ่บไม่เลี่ยนครับ นี่เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากัน อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟใส่จานกันเลย โอ้กล้องมันกดลงไปต่ำมากเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องขึ้นมาใหม่ครับ นี่ตักใส่จานแบบนี้เลยนะครับโอ้โห สีเส้นเนี่ยเงาสีน้ำตาลน่ากินมากๆเลยครับ ควันร้อนๆควัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีกลิ่นความแซ่บความเผ็ดความหอมนะครับ ครบรสจริงๆ และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนูผัดซีอิ๊วสูตรแซ่บซีดนะครับที่หมีซีดมานำเสนอในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่เหมาะมากๆเลยสำหรับจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันยั่วยวนมากๆเลย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ